ถ้าเพื่อนๆอยากจะตัดต่อเพลงหรือว่าอยากจะตัดต่อเสียงคำบรรยาย เดี๋ยววันนี้พาตัดต่อในแอป CapCut ง่ายๆเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut เวอร์ชัน พี ซี อีกแล้วครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปตัดต่อเสียงคำบรรยายที่มันมีปัญหาหรือว่ามีช่องไฟค่อนข้างเยอะให้มันติดกัน รวมถึงจะไปตัดต่อเพลงแบบง่ายๆ เพื่อส่งออกไปใช้งานนั่นเองครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
ในช่วงแรกผมจะพาเพื่อนๆตัดต่อเสียงคำบรรยายให้มันติดกันแล้วก็ให้มันลดในส่วนของ deat air ลงนั่นเองครับ ซึ่งในคลิปที่ผ่านมาผมพาเพื่อนๆเอาข้อความภาษาไทยไปแปลงเป็นคำพูดหรือว่าเสียงคำบรรยายด้วยเว็บ Text to Speech นั่นเองครับ เดี๋ยวไปทบทวนวิธีการใช้งานแบบรวดเร็วกันเลยดีกว่าครับ ก็ให้เพื่อนๆไปที่ Google Chrome แล้วก็ให้ไปค้นหาคำว่า ที ที เอส นะครับ แค่นี้ Google ก็สามารถหาเจอได้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบหรือจะไม่ล็อกอินก็ได้นะครับ ในส่วนนี้เพื่อนๆก็เอาข้อความมาพิมพ์ สมมุติผมพิมพ์ไว้แล้วนะครับ จากนั้นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ให้เพื่อนๆเลือกเป็นคำว่าภาษาไทย อยากจะให้เป็นเสียงผู้ชายเป็นคุณนิวัฒน์อยากจะให้เป็นเสียงผู้หญิงเป็นคุณเปรมวดี ในส่วนนี้ผมเลือกเป็นคุณนิวัฒน์จากนั้นผมก็กด Convert ตรงนี้ครับ รอสักครู่หนึ่งครับ
สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับ กับนายต่อยักษ์ ในช่อง ABOUTBOY SANOM
เมื่อได้เสียงลักษณะแบบนี้มันก็รู้สึกว่ามันจะมีการเว้นวรรคอยู่ค่อนข้างมากนะครับ เราจะเอาไปใช้กดที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ เสียงบรรยาย อ่ะโอเค เสร็จแล้วกดเซฟได้เลย อ่ะเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ไปที่แอป CapCut นั่นเองครับ เปิดไปที่ CapCut เพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับ ให้เพื่อนๆไปนำเข้าเสียงที่เราพูดบรรยายไปเมื่อสักครู่นี้ กดที่นำเข้าแล้วก็เลือกเสียงที่เพื่อนๆอัดไปเมื่อสักครู่นี้ได้เลยครับ อ่าเป็นตรงนี้นะครับ เสียงบรรยาย เสร็จแล้วก็กดนำเข้า จะได้เสียงมาลักษณะแบบนี้ เพื่อนๆจะลากลงหรือจะกดเครื่องหมายบวกก็ได้เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราไปขยายเสียงสักเล็กน้อยนะครับ สังเกตว่าในส่วนที่มันไม่มีคลื่นเสียงตรงนี้แหละ ผมจะลบทิ้งนะครับ วิธีการตัดเสียงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนแถบสีขาวมาที่แถบเสียงนะครับ แตะที่แถบเสียง กดที่แบ่งฉากนะครับ จากนั้นก็เลื่อนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราจะใช้วิธีการแบ่งฉากคือตัดฝั่งทางซ้ายออกแบบนี้นะครับปุ๊บมันก็จะหายไป จากนั้นเราก็กดค้างนะครับ ดึงเสียงเข้าหากันจึ๊บแบบนี้อ่าให้มันติดกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปทำส่วนที่เหลือให้หมดนะครับอ่าตรงนี้ก็ไปแบ่งฉาก แล้วก็เลื่อนไป เราก็กดที่ลบด้านซ้ายปุ๊บอ่ากดค้างแล้วก็ดันเข้าหากันนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงไหนที่เป็น dead air นะครับ มีช่องว่างเยอะๆ เราก็ค่อยๆเลื่อนไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลบฝั่งซ้าย แล้วก็กดค้างดึงเข้าไปอ่าแล้วก็อันสุดท้ายประมาณนี้นะครับ ใช้วิธีการแบ่งฉากแล้วก็เลื่อนไปใกล้ๆกับคำสุดท้าย แล้วก็ลบฝั่งทางซ้ายตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ดึงไปครับอ่าส่วนสุดท้ายเราสามารถดันเข้ามาหาลักษณะแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ
อ่าลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ เมื่อเสร็จแล้วเราจะส่งออกเสียงก็ให้ไปส่งออกเหมือนคลิปได้เลยนะครับ กดที่มุมบนขวาคำว่าส่งออก จากนั้นก็กำหนดชื่อนะครับ สมมติผมใช้คำว่า ศูนย์หนึ่ง เสียงบรรยายอ่าลักษณะแบบนี้บรรทัดที่สองก็กำหนดนะครับว่าจะให้เสียงไปอยู่ตรงไหนอ่าผมจะเอาไว้ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็กด Open ถัดมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้ติ๊กคำว่าส่งออกวิดีโอออก แล้วไปติ๊กคำว่าส่งออกเสียงนะครับ ซึ่งสามารถเลือกรูปแบบได้ว่าอยากใช้เป็น เอ็ม พี สาม Wave หรือว่า เอ เอ ซี นั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมใช้เป็น เอ็ม พี สาม มุมด้านล่างซ้ายก็จะบอกว่าเสียงนี้มีความยาว ห้า วินาทีขนาด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เมกะไบต์โดยประมาณ จากนั้นกดส่งออกได้เลยครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว สามารถกดที่เปิดโฟลเดอร์ได้เลยครับ เสียงนี้ก็มาให้เราเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ลองฟังนิดหนึ่งเนาะ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ
อ่าลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นแค่อีกวิธีหนึ่งสำหรับการแก้ปัญหาในการตัดต่อเสียงบรรยายแบบง่ายๆนั่นเองครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปตัดต่อเสียงเพลงกันครับ เหมือนเดิมครับให้เพื่อนๆไปที่โปรเจกต์ใหม่ จากนั้นก็นำเข้าเสียงเพลงที่ต้องการตัดต่อนะครับ สมมติผมอยากจะใช้สามเพลงนี้ เสร็จแล้วผมก็เลือกทั้งหมดนำเข้าอ่าเมื่อนำเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะเอาเพลงไหนขึ้นก่อนนะครับ สมมติว่าจากจะเอาตามนี้เลยก็ดึงลงนะครับ แบบนี้ อีกเพลงหนึ่งก็ดึงลงมานะครับ แต่ไม่ต้องให้มันอยู่แทร็กเดียวกันนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะมาปรับให้มันเฟดกันนะครับ ก็ขยายสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เลื่อนไปหาตำแหน่งที่มันอ่าเหมือนกับว่ามันใกล้ๆจะหากันแบบนี้เนาะอ่าแล้วก็ดันเข้ามาแบบนี้ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ จะมีจุดๆอยู่นะครับ เห็นไหมครับ มีจุดๆกลมๆอยู่อย่างนี้ครับ ก็สามารถดึงเข้ามาจะเป็นการเฟดเข้า อันนี้ก็จะเป็นการเฟดออกนะครับ สังเกตดีๆนะครับ จะมีการเฟดออก อันนี้ก็เฟดเข้า หรือเพื่อนๆจะแตะที่แถบเสียง แล้วไปตรงที่คำว่าเลือนเข้าเลือนออกตรงนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนที่มันอยู่ตรงท้ายเราจะใช้คำว่าเลือนออกอ่าจะมากจะน้อยก็ตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับอ่าส่วนนี้ก็จะเป็นการเลือนเข้าค่อยๆเข้านะครับ เลือนเข้าแบบนี้อ่าแล้วเราก็ดึงเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ดึงเข้าไป ถ้าเสียงมันไม่ค่อยดังนะครับ เราก็ไปที่ระดับเสียงก็คือพื้นฐานระดับเสียงตรงนี้นะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงหรือเราจะดึงนะครับ ดันขึ้นหรือดันลงตรงแถบเส้นสีขาวๆนี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้สามารถเพิ่มหรือลดเสียงก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ในเสียงสุดท้ายเราก็ดึงมา ตรงนี้มันสิ้นสุดแล้ว เราก็ลากเสียงสุดท้ายเข้ามาใส่ให้มันเหมือนกับว่าซ้อนนิดนึงนะครับ แล้วเราก็กำหนดเลือนเข้า อันนี้ก็กำหนดเลือนออกสักเล็กน้อยนะครับ ให้มันกลมกลืนกันนะครับ ก็จะได้ลักษณะเพลงแบบนี้ ง่ายๆ คือเพลงที่หนึ่งใกล้จะจบ เพลงที่สองก็ค่อยๆขึ้นนะครับ เพลงที่สองค่อยๆจบ เพลงที่สามก็ค่อยๆขึ้นลักษณะแบบนี้ แล้วก็วิธีการส่งออกก็จะคล้ายกันกับทุกอันเลย ก็คือไปที่คำว่าส่งออก นะครับ เราก็ตั้งชื่อที่หนึ่งครับ ศูนย์สอง เพลงประกอบอ่าลักษณะแบบนี้ แล้วก็กำหนดว่าอยากจะให้ส่งไปไว้ที่ตรงไหน อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆกำหนดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ให้ติ๊กตรงที่คำว่าวิดีโอออกก่อนนะครับ แล้วเลือกเป็นการส่งออกเสียงในรูปแบบของ เอ็ม พี สาม Wave หรือ เอ ซี ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เสร็จแล้วก็กดส่งออกได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้เสียงเพลงให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้งานต่อไปได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการตัดต่อเสียงเพลง ตัดต่อเสียงบรรยายแบบง่ายๆด้วยโปรแกรม CapCut หรือว่า CapCut พี ซี นั่นเองครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut พี ซี หรือการใช้งานด้วยมือถือแบบง่ายๆ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ